ดังนั้นนะครับทุกคนนะครับที่สมัครเข้ามานะครับจะต้องสร้างเว็บไซต์เนี่ยนะครับจะต้องสร้างลิงก์เว็บไซต์ตัวนี้ครับของตัวเองนะครับวิธีการที่เราจะสร้างลิงก์เว็บไซต์ของตัวเองนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็คือให้เราไปเปิดนะครับจากนะฮะแอป Chrome นะฮะไปเปิดจากแอป Chrome นะฮะ Google Chrome นะครับบนโทรศัพท์มือถือนะครับ นะฮะการเปิดผ่านแอป Chrome เนี่ยนะครับเบราว์เซอร์ Chrome เนี่ยมันจะสามารถเอาลิงก์แอปเนี่ยมาไว้ที่หน้าจอได้นะครับดังนั้นให้เรานะครับ ไปที่แอปพลิเคชัน Chrome ของเราเนาะนะครับเนี่ยตรงนี้ครับแล้วก็พิมพ์เนี่ยฮะตรง Chrome แบบนี้ครับพิมพ์คำว่านะครับก็คือเนี่ย www นะครับเนี่ย จุดนะครับ LionMall LionMall นะครับแล้วก็นะครับ 666.com นี่คือเว็บไซต์ LionMall นะครับสำหรับคนที่สมัครเข้ามานะครับแล้วเราได้รหัสสมาชิกแล้วให้เราจำรหัสสมาชิกของเรานะแล้วเอารหัสสมาชิกของเราเนี่ยครับมาต่อท้ายตรงนี้ นะครับเอามาต่อท้ายตรงนี้นะใส่ slash ก่อนแล้วก็ตามด้วยเลขรหัสสมาชิกของเราอย่างของพี่กบเองเนี่ยเลขรหัสสมาชิกของพี่กบคือ4678นะของเพื่อนๆนะคนใหม่ที่สมัครเข้ามานะครับถ้ามันตามนำด้วย00ข้างหน้าก็ให้ตัดเลข0ออกแล้วก็เอาเลขเนี่ยมาต่อตรงนี้นะครับเอาเลขมาต่อตรงนี้เนี่ยฮะพิมพ์แบบนี้เลยของพี่กบ4678ใช่ไหมฮะ4678แบบนี้ อันเนี้ยคือจะเป็นเว็บไซต์ LionMall นะครับแล้วก็จะฝังรหัสสมาชิกของเรา นะฮะนี่จะเป็นเว็บไซต์ LionMall นะครับที่ฝังรหัสสมาชิกของเราเนาะนี่คือการสร้างลิงก์เว็บไซต์ของแต่ละคนนะครับ นะฮะพี่ไม่เห็นในไลน์ พี่ไม่เห็นในไลน์ กดไปที่รูปกล้องพี่กบนะครับนะฮะกดไปที่รูปกล้องพี่กบนะครับแล้วก็ให้มันขยายเต็มจอเพื่อนคนอื่นเห็นไหมครับเพื่อนคนอื่นเห็นไหม เพื่อนคนอื่นเห็นช่วยพิมพ์เห็นให้หน่อยใครสะดวกช่วยพิมพ์เห็นให้หน่อยเห็นไหมครับ
ฟัง พี่กบครับ
เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ
ฟังไม่ทันครับ รบกวนทบทวนอีกทีได้ไหมครับ
อีกรอบได้ครับโอเค step ที่1นะครับ step ที่1นะครับสำหรับคนใหม่นะครับ step ที่1สำหรับคนใหม่เนี่ยเราจะต้องสร้างลิงก์เว็บไซต์ของเราก่อนนะครับสร้างลิงก์เว็บไซต์ก่อนวิธีการสร้างลิงก์เว็บไซต์ให้ไปที่แอปพลิเคชัน Chrome นะฮะ Google Chrome นะครับนะบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะ นะฮะ กดไปที่ Chrome แล้วก็พิมพ์เว็บไซต์บริษัทนะครับหลายคนที่สมัครเข้ามาเนี่ยบางทีเวลาเข้าเว็บบริษัทยังไปเข้าจากไปกดจากหาไลน์ที่แอปไลน์ส่งมานะครับให้เราพิมพ์แบบนี้ www lionmall l i นะครับ o n m a l l แล้วก็666นะครับ .com นี่คือเว็บไซต์บริษัทนะครับ แต่ให้เราพิมพ์นะฮะรหัสสมาชิกของเราต่อไปเลยตรงนี้ครับเนี่ยใส่ slash เข้าไปแล้วก็พิมพ์รหัสสมาชิกของเราต่อไปเลยอย่างของพี่กบเนี่ย slash 4678 อันนี้คือรหัสสมาชิกของพี่กบนะเนี่ยให้เราพิมพ์รหัสสมาชิกของเราเลยนะครับ แต่ละคนเนี่ยให้พิมพ์รหัสสมาชิกของเราเลย นี่คือเว็บไซต์ LionMall ที่ฝังรหัสสมาชิกของเรานะครับโอเคไหมฮะพอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับพอพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับมันจะขึ้นมาแบบนี้เนี่ยด้านล่างเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับให้เรากดเข้าไปแบบนี้เลยนะฮะกดเข้าไปแบบนี้เลย นี่ก็คือเราจะได้เว็บไซต์ที่เป็นของเราแล้วนะครับเราจะเห็นว่ามันมี ID เนี่ยฮะ4678 อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนจะต้องมีเว็บไซต์ของเราตรงนี้นะเพื่อจะเอาลิงก์เว็บไซต์ของเราเนี่ยครับไปส่งให้กับเพื่อนๆที่เขาสนใจทำธุรกิจแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยตัวเว็บไซต์ตัวนี้ครับเขาจะพัฒนาเป็นระบบตะกร้าซื้อของออนไลน์นะครับเวลาอนาคตเนี่ยเราส่งเว็บไซต์ให้กับใครเนี่ยเขาเข้ามาซื้อของผ่านหน้าเว็บได้เลยนะครับอันนี้คือการทำเว็บไซต์นะ การทำเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ยนะครับ นอกจากเราจะทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับจะมีอีก2ขั้นตอนนะครับ1คือเว็บไซต์แล้วนะ2คือการเอาเว็บไซต์มาไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราครับ วิธีการเอาเว็บไซต์มาไว้หน้าจอโทรศัพท์มือถือให้เรากดที่จุด3จุดตรงนี้นะกดที่จุด3จุดตรงนี้นะครับ แล้วมองลงมาด้านล่างนะครับเนี่ยมันจะมีคำว่านะครับตรงนี้ มีคำว่าเพิ่มไว้ในที่หน้าจอหลักนะครับเพิ่มไว้ที่หน้าจอหลักนะครับนะฮะให้เรากดเนี่ยฮะเพิ่มไว้ที่หน้าจอหลักนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรากดเพิ่มนะครับให้เรากดเพิ่มนะครับถ้าเรากดเพิ่มแล้วเนี่ยนะครับที่หน้าจอหลักเนี่ยมันจะมีเป็นแอปขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมเนี่ยฮะมีแอปขึ้นมาแบบนี้ นี่คือการเอาตัวลิงก์เว็บไซต์นะครับมาไว้บนหน้าจอโทรศัพท์มือถือ ทุกครั้งเวลาที่เราเข้าระบบเราจะได้ไม่ต้องไปหานะครับทุกครั้งเวลาที่เราเข้าระบบเราจะได้ไม่ต้องไปหานะครับเราจะได้เอามาไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือแบบนี้เลยนะครับเมื่อกี้คุณนีบอกว่ามันขึ้นแบบนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่กบดูก่อนมันขึ้นแบบนี้คือแบบไหน นะฮะ คุณนีบอกว่ามันขึ้นแบบตารางแบบนี้คุณนีเอานิ้วไปจิ้มที่รูปพี่กบอะครับเอานิ้วไปจิ้มที่รูปพี่กบนะแล้วจะได้เห็นไม่มีการแชร์หน้าจอนะฮะคุณฉลอง stop share ด้วยครับไม่แชร์ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณฉลองแชร์คนอื่นจะมองไม่เห็นนะฮะกดปุ่มสีขาวที่เป็นสีแดงนะครับเป็นการ stop share นะครับคุณฉลองได้ยินไหมครับ แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพี่กบขอกดออกก่อนนะครับไม่มีการแชร์หน้าจอนะฮะดูที่รูปพี่กบเป็นหลักนะครับดูที่กล้องพี่กบที่เปิดอยู่เป็นหลักนะครับแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้มีเพื่อนแชร์หน้าจออยู่นะครับ แป๊บหนึ่งหาไม่เจอ คุณฉลองไม่แชร์หน้าจอนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะคุณฉลองพาชื่นใจโอเค stop share นะครับstop share นะโอเคคุณนี่เห็นหรือยังกดไปที่รูปพี่กบครับเพื่อให้มันเต็มจอนะครับเราจะได้เห็นชัดๆนะโอเค ตอนนี้เราถึงเรื่องของการเอาตัวเว็บไซต์มาไว้หน้าจอโทรศัพท์มือถือตรงนี้ครับ นอกจากเอาเว็บไซต์มาไว้หน้าจอโทรศัพท์มือถือแล้วอีกอันนึงที่เราจะต้องเอามาไว้เนี่ยก็คือนะฮะอีกอันที่เราจะต้องเอามาไว้นะอันนี้สมมติว่าไว้หน้าจอ step ที่2นะครับตัวลิงก์เว็บไซต์ตัวเนี้ย ตัวลิงก์เว็บไซต์ตัวนี้ครับก็คือกดที่จุด3จุดนี้เช่นเดิม กดที่จุด3จุดตรงนี้เช่นเดิมนะครับแป๊บหนึ่งนะ กดที่จุด3จุดตรงนี้ครับแล้วคัดลอกลิงก์ไว้ คัดลอกลิงก์หน้าเว็บไซต์ของเราไว้ครับนะฮะคัดลอกลิงก์หน้าเว็บไซต์ของเราไว้ นะตรงนี้นะครับ มาที่คำว่าแชร์ นะครับมาที่คำว่าแชร์นะครับ มาที่คำว่าแชร์ตรงนี้ นะครับ นี่คำว่าแชร์ตรงนี้กดเข้าไปที่คำว่าแชร์มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ครับให้เรากดคัดลอก ให้เรากดคัดลอกนะครับลิงก์เว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไว้ไปใส่ใน PDX ออนไลน์เรากดคัดลอกแบบนี้นะครับกดคัดลอกแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราอาจจะเอาไปใส่ไว้ในโน้ตก่อนก็ได้ครับหรือว่าเอาไปไว้ในไลน์ก่อนก็ได้ครับ สมมติว่าพี่กบจะเอาไปไว้ ในโน้ตนะครับของโทรศัพท์มือถือเนาะแอปโน้ต เราจะไปวางไว้ในโน้ตก็ได้ เอาไปวางไว้ในไลน์ก็ได้นะครับอย่างตัวนี้พี่กบจะเอาไปวางไว้ในโน้ตก่อนนะสร้างโน้ตขึ้นมาแบบนี้ นะครับแล้วก็บอกว่าอันนี้ก็คือ ลิงก์เว็บไซต์ ลิงก์เว็บไซต์ LionMall กดวางไว้แบบนี้ นะครับกดวางไว้แบบนี้อันนี้เนี่ยก็คือเราจะได้ลิงก์เว็บไซต์ LionMall เรียบร้อยแล้วนะครับวางไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเผื่อเราจะต้องใช้หรือเราเอาไปวางไว้ใน LINE ก็ได้หลายคนบอกโอ๊ยทำโน้ตไม่เป็นนะครับทำโน้ตไม่เป็นนะฮะก็ไปเปิดที่ LINE นะครับไปเปิดที่ LINE นะครับแอป LINE ของเราครับไปเปิดที่ LINE แบบนี้ สมมุติว่าในห้อง Leader Team แบบนี้พี่กบไปจิ้มตรงช่องว่างแล้วพี่กบก็วางแบบนี้ นะครับก็คือพิมพ์คำว่าลิงก์เว็บไซต์นะครับเนี่ยพิมพ์ เว็บไซต์ ให้เรารู้ เวลาที่เราเอาไปใช้งานนะครับ เราจะได้ใช้ได้นะครับ อันนี้คือลิงก์เว็บไซต์ของเราเนี่ยเอาไปวางไว้ในไลน์ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะได้ใช้นะครับ ตรงนี้ นี่คือลิงก์เว็บไซต์ของเราเนาะ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เรากลับมาที่ตัวเว็บไซต์นี่ ตอนนี้เราได้เว็บไซต์ของเราแล้วนะ เราจะเห็นว่าเว็บไซต์ของเราครับ มันจะมีรหัสสมาชิกตัวนี้ อันนี้ step ที่1นะครับ ในเรื่องของการ ติดตั้งตัวเว็บไซต์ไว้หน้าจอโทรศัพท์มือถือ หลังจากนั้นครับ มาดูเรื่องของการเข้าระบบนะครับ ในเรื่องของเว็บไซต์แป๊บหนึ่งไปแบบไปเร็วๆ คนใหม่ที่เพิ่งสมัครเข้ามานะครับ อยากให้เราเนี่ยเยี่ยมชมเว็บไซต์ก่อนนะครับ ว่าเว็บไซต์ LionMall มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือนะฮะด้านซ้ายมือตรงนี้เป็นหน้าโปรโมชั่นนะครับ หน้าโปรโมชั่นก็คือหน้าแรกเนี่ยแหละนะครับ เนี่ยคือหน้าแรกให้เราลองเข้าไปดู สามารถเซฟรูปอะไรต่างๆนะครับ เรื่องของโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือก็ได้ อันนี้คือหน้าที่1นะครับ หน้าที่2ก็จะเป็นในเรื่องของสินค้านะครับ ศึกษาสินค้าของเราก่อนนะครับ ว่าสินค้าเรามีอะไรบ้างก็จิ้มเข้าไปดูนะครับ เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับ สินค้าแต่ละตัวนะครับ กดเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ นะกดเข้าไปดูรายละเอียดว่ากาแฟ นะครับ มันมีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับนะมันมีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดอยู่ตรงนี้สำหรับคนใหม่ที่สมัครเข้ามาเอ๊ะเราไปดูข้อมูลสินค้าจากตรงไหนนะครับนี่ดูจากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปอ่านรอบ2รอบ3รอบ จนเราจำได้นะครับ รูปที่อยู่ในเว็บไซต์ เราก็สามารถเซฟมาไว้ในโทรศัพท์มือถือได้ครับ เพื่อจะส่งให้กับผู้ที่เขาสนใจนะครับ รวมถึงคลิปวิดีโอข้างล่าง คนใหม่ที่เพิ่งสมัครมา 2-3 วันแรกนะครับ แนะนำให้เข้ามาดูเว็บไซต์ก่อนนะครับ อันนี้คือสินค้าตัวที่1นะครับ กาแฟนะครับ สินค้าตัวที่ตัวต่อไปนะครับนี่ สินค้าในระบบมีอะไรบ้าง ขอให้เราเข้าไปดูนะครับ อันนี้คือเมนูที่2นะคือเรื่องของสินค้าเมนูที่3ก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูลบริษัทนะครับ เพื่อนใหม่ที่สมัครเข้ามานะครับ บางทีตอน2ทุ่มเนี่ยเราฟังแล้วเร็วนะครับ ฟังไม่ทันนะครับ ให้เรามาดูข้อมูลจากบริษัทตรงนี้ จิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นนี่นะครับ ก็คือ ประธานบริษัทนะครับ ดร.มนัสไลออน เข้ามาอ่านวิสัยทัศน์นะครับ เข้ามาดูปณิธาน แล้วก็มาดูว่า 5 บริษัทมีบริษัทอะไรบ้างนะครับ จิ้มเข้าไปดูแบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ที่ฟังตอนคืนบางทีมันเร็วไปนะครับ ก็ให้เราเข้ามาแบบนี้นะครับ มาไล่ดูนะครับ 6 บริษัทเนี่ยมีอะไรบ้างที่อยู่ในเครือ แล้วก็มาไล่ดูกรรมการผู้จัดการประวัติเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือ พี่ MDV นะครับ คุณพีรวัฒน์งามพาณิชย์ แล้วก็จะเป็นคลิปมุมมองต่างๆเนาะนะฮะให้เราเข้ามาสำรวจก่อนนะครับ เรื่องของเว็บไซต์เรานะครับ เผื่อเราส่งไปให้กับเพื่อนเนี่ยจะได้รู้ หน้าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ สามารถตอนนี้เลือกได้ 2 ภาษานะครับ คือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนี้เราเปิดภาษาไทยอยู่ ถ้าเราต้องการเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จิ้มตรงนี้นะจิ้มตรงนี้นะครับเนี่ยจิ้มตรงนี้ อันนี้มันก็จะกลายเป็นเว็บไซต์ภาษาอังกฤษนะครับสำหรับหน้าเว็บตอนนี้เนี่ยแปลมีเป็น 2 ภาษาคือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ แต่ถ้าระบบหลังบ้านนะครับ ก็คือตอนนี้บริษัทก็จะมีการแปล ถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิกนะฮะสปปลาวเข้าผ่านรหัสสมาชิกสปปลาวนะครับ ก็จะเป็นภาษาลาวนะครับ ถ้าเป็น กัมพูชาก็จะเป็นภาษากัมพูชานะครับ ระบบหลังบ้านนะครับ แต่ว่าตอนนี้ระบบหน้าบ้านจะมี 2 ภาษานะครับ